สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PKD Channel ครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกสำหรับทำ Lost Ark เนาะของผมก็ ฝากตัวด้วยนะครับ ผมชื่อเต้ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดอยู่ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีว่าเป็นเกี่ยวกับอาชีพดีหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมี boost ด้วยเนาะตอนนี้ก็เลยมีให้เลือกทั้งหมด 3 อาชีพเนาะถ้าเลเวลตันก็ พยายามเลือกเอาละกัน แต่ถ้าถามผมว่าอาชีพไหนดีหรือไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันดีทุกอาชีพเนาะก็พยายามเลือกจากที่ อะไรนะสไตล์เราดีกว่า ที่เหมาะกับสไตล์เราดีที่สุด เพราะว่า คอนเทนต์มันไม่ได้ยากมากและทุกอาชีพเนี่ยสามารถเล่นได้หมด แต่คลิปวันนี้นะครับที่ผมจะทำนะครับก็คือเกี่ยวกับว่าเลเวล50เนี่ยแล้วเราทำไง เพราะเกมเนี้ยเกมมันเหมือนเพิ่งเริ่มหลังจากเลเวล50เนาะพอเราทำ quest ถึงเมืองชายเนี่ย เมืองน้ำแข็งเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณ15-16 ชั่วโมง ก็เพิ่งพอถึงตอนนั้นปุ๊บอะ เหมือนมันจะเริ่มเปิดโลกสำหรับเกมเนี้ย พวก quest พวกอะไรพวกนี้ก็คือจะเริ่มน้อยลงละ ก็คือสิ่งที่ต้องทำนะครับหลังจากเลเวล50 ก็คือ Daily Quest เนาะ อันแรกมีทุกเกมแล้วเดี๋ยวนี้ ผมจะแนะนำ Daily Quest ก่อนเลยแล้วกัน Daily Quest เกมนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนเนาะกับความเร็วที่จะเคลียร์แล้วก็ตี้ที่จะเจอด้วย ก็ Daily Quest นะครับเกมนี้จะมี Chaos Dungeon Guardian Raid แล้วก็จะมี Daily Quest นะครับ Daily Quest จะเป็นตัวนี้เนาะ Una Task แล้วก็จะมี Quest เรือนะครับ Quest เรือที่จะมาตอนตี 1ตี 3ตี 5ก็เดี๋ยวผมพาโชว์ก่อนแล้วกัน Chaos Dungeon คือเมืองนี้ตัวนี้ NPC ตัวนี้จะมีทุกเมืองนะครับ จะมีนี่ พอเราได้เราจะได้หินตีบวกมาเนี่ยหินตีบวกมา ปุ๊บ Guardian Raid เหมือนกัน Guardian Raid ก็จะเป็นพวกหินอารมณ์เหมือนหินตีบวกเหมือนกันพวกนี้ก็คืออันนี้ต้องพยายามทำทุกวันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น boost เรื่องเกียร์เรามาก ส่วนตัว Daily Quest นะครับ ตัว Una Task นะครับเนี่ยอันเนี้ยมันจะถ้าทำถึง 70 แต้มอ่ะมันจะได้เงินทุกอาทิตย์ก็คือจะค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็เราก็พยายามจะมีเกียร์ตีบวกด้วยเนี่ยเห็นไหมมันจะมี equipment พวกตีบวกเนาะให้เรา ก็คือพยายามทำทุกวันให้ได้เหมือนกัน จริงๆมันมีพวก ของรางวัลของแต่ละอันด้วยที่อยู่ที่ต้องทำตามเวลาจำนวนอย่างเงี้ยครับเนี่ย reputation เนาะอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะได้อย่างนี้ได้รางวัลอย่างนี้แต่ต้องทำกี่วันไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดทีหลัง แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเอาแค่นี้ไปก่อน เอาแค่เรื่องตีบวกเกียร์ไปก่อน ก็คือพยายามเลือกเกียร์ที่สุด เพราะว่าตอนเนี้ยเกียร์สำคัญสุด เพราะว่าตอนเนี้ยเกียร์ที่มันไกลที่สุดอะคือ1,000 1,300 1,400มั้ง patch เนี้ย tier เกินด้วยมั้งผมว่าถ้าผมไม่แน่ใจนะ แต่คือเหมือนเราต้องพยายามทำให้เกียร์เราไปสูงที่สุดก่อน เพื่อที่จะเล่นคอนเทนต์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำให้เกมมันสนุกขึ้น เพราะนี่เป็นคอนเทนต์เก่าละเซิร์ฟนี้มันเข้ามาทีเดียวเป็น tier 3เลย ก็นอกจาก quest รายวันนะครับ ก็จะมี quest รายอาทิตย์เนาะ quest รายอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ยังมีแค่อันเดียวก็คืออันนี้ Abyss Dungeon นี่มันจะมีให้ลง 340 460 อะไรอย่างนี้ ตรงเนี้ยทำอาทิตย์ละครั้งพอ เพราะว่ามันได้ reward ส่วนใหญ่ก็ได้เงินด้วย แล้วก็ได้หนังสืออะไรเงี้ย แต่ว่าตัวจะมี 2 อันที่ยังไม่เข้าก็คือ Abyss Raid กับ Guardian Challenge นะครับ ตัว Abyss Raid เนี่ยจะเป็นเหมือน Abyss Dungeon นี่แหละ แต่ว่าเป็นบอสมาให้เราทำแล้วก็ Guardian Challenge เนี่ยจะเป็นเหมือน Guardian Raid แต่ว่ามีเวลา 20 วิเอ้ย20 นาทีให้ แล้วก็เป็นพวกที่แบบเกียร์ที่เขาทำให้เนาะ คือเหมือนเกียร์มันจะโดนสเกลลงมา ก็มันจะยากกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ก็พวกนี้ยังไม่เข้าก็ยังไม่ได้ไปสนใจมันเท่าไหร่ สิ่งที่ทำได้นะครับ อย่างอื่นนอกจาก quest รายวันกับ quest รายอาทิตย์เนาะก็คือ PVP นะ PVP ก็คือ ตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้ reward ปะ นี่โคลอเซียมนี่อยู่นี่ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือเข้าไปเล่นได้ตามสบายเลย ของรางวัลเนี่ยสามารถเอาไปแลกได้นะ ก็คือเหมือนของ PVE เลย คือเหมือนแบบเอามาเป็นของตีบวกอะไรได้หมดเลย PVP เกมเนี้ยจะเป็นสเกลตามตัวละครนะครับ ก็คือเข้าไปต่อให้ของเราสู้ไม่ได้ ก็คือเข้าไปปุ๊บมันก็จะปรับให้ balance กันให้สมดุลกันหมด คอนเทนต์อีกอันหนึงนะครับ ก็คือตัว cube นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ค่อยรีบมาก เอาไว้ทำที่หลังได้ เพราะมันต้องมีตั๋วในการเข้าด้วย มันจะมี 2 อันก็คือ cube กับตัว Boss Rush เนาะเนี่ยก็จะมี cube นี้ตรงนี้ อันนี้ผมยังเข้าไม่ได้เพราะยังไม่มีตั๋ว Boss Rush เหมือนกัน สองอันนี้นะครับ เป็นของไว้อัปเกรดเกียร์เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ก็ควรลงแต่ว่าถ้าเกิดลงตอนมีเวลาว่างดีกว่า เพราะว่ามันจะลงกี่โมงกี่วันกี่เวลาก็ได้ ส่วนตัวเนี่ยครับตัวอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือ Tower เนาะ Tower ก็คืออันนี้ก็คือ100ชั้น ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็คือเล่นไปเรื่อยๆ ของรางวัลนี่ได้ทีเดียวนะครับ ก็คือถ้าเกิดไอเทมเลเวลถึงก็แนะนำให้เล่นเลย อย่างเงี้ย302ก็เล่นไป 340 ก็เล่นไป พอใครถึงปุ๊บก็เข้ามาเล่นได้เลย มันได้ของดีอยู่ นอกจากนี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงก็คือตัว Collectibles นะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันจะมีเรื่องการสะสมของนะ สะสมค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากๆ ซึ่งมันจะทำให้อัปเกรดมีทั้งได้ skill point ได้ของแต่งตัวได้แต่งเรือแต่งอะไรเงี้ย คือมันเป็นของแบบเหมือน casual หน่อยๆ แต่ว่าผมก็แนะนำให้ทำอย่างเช่นอันนี้ Island Heart Island Heart นะครับ ก็คือเป็นเหมือนว่าใน map เนี่ยเราจะมีเห็นเกาะเต็มไปหมดใช่ไหมเยอะแยะเนี่ยเป็นจัด 80 เกาะ100 เกาะอะไรเงี้ย แต่ละเกาะเนี่ยมันจะมี quest อยู่ และ quest แต่ละอันนะครับ พอเราเข้าไปทำปุ๊บ เราจะได้พอจบ quest มา หรือว่าทำตามเงื่อนไขเขาเราจะได้ Island Token เนี่ย Island Token เห็นไหม ก็คือเหมือนเป็นหัวใจนะครับ พอหัวใจของเกาะตัวนั้นโทเก้นของเกาะตัวนั้น ถ้าเราได้มาปุ๊บเนี่ย มันมีทั้งหมด 91 อัน เราก็เอามาแลกของรางวัลได้เนี่ย ที่ผมอยากแนะนำก็คือ 20 นะครับ 20 มันได้ skill point 6 เนาะ ซึ่งมีประโยชน์อยู่ ไอ้ตรงนี้ก็แต่งตัวไม่มีอะไร แล้วก็ 40 มันจะทำให้เรือเราเร็วขึ้น 65 90 ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะผมเล่นตั้งนานมากทำแทบตายก็คือได้ประมาณ 60 เนาะ จริงๆผมแนะนำแค่ประมาณ 60 65 พอละ ไม่งั้นมันจะใช้เวลาเยอะเกินละ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาเพิ่มก็ไปเล่นหลังจากนั้นได้นะครับ แล้วก็จะมี Giant Heart ก็อารมณ์เดียวกันเลย มีวิธีหาเหมือนกันของนู่นนี่นั่นนี่ ก็เป็นของรางวัลก็มีอะไรก็ดูไปพวกนี้ เป็น Giant Heart ก็จะมีเงื่อนไขทำ daily ทำนู่นทำนี่ให้มันจะได้เนาะ แต่ว่า Giant Heart เนี่ยแนะนำให้เอามาทั้งหมดเลย เพราะว่ามันได้ skill point เยอะนี่มีทั้งหมด 12 แต้ม Giant Heart นี่ควรทำอยู่ ต่อไปนะครับก็คือ Omnian Star ก็อารมณ์เดียวกันเหมือนกันหมดเลย คือพวกเนี้ย Masterpiece ก็จะเป็นพวกเงินพวกกรอบรูปพวกเนี้ยพวกนี้จะเป็น Daily หมดเลย แล้วก็ Mokoko นะครับ Mokoko ถ้าเกิดใครเห็นเม็ดถั่วที่ไล่เก็บตาม map เนาะมันก็จะเหมือนกันก็คือ ได้ของได้ของเล่นได้พวกรูปภาพได้อะไรเงี้ยมันจะได้กันเอง ได้พวกรูปภาพก็ พวกนี้ก็จะมี ของแต่งเรือด้วย พวกนี้นะครับผมแนะนำให้เก็บเวลาว่างเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใครมีเวลาว่างเยอะกว่าคนอื่น มีเวลาว่างอยากทำก่อนนู่นคอนนี้สำรวจแบบคือทำได้เลยครับสบายมากคือมันเกมนี้มันเปิดคอนเทนต์ให้เล่นค่อนข้างเยอะเนี่ย Sea Bounty อีกเนี่ยเหมือนกัน World Tree Leaf ก็คือได้จาก profession เราใช่ไหมSea Bounty ก็คือมันจะเป็นแผนที่มา เราจะได้แผนที่มาแล้วเราก็ต้องไปตามทะเลแล้วก็ไปหาจุดที่แผนที่วางไว้หาขุมสมบัติ Igneous Token ก็คือจะทำให้ทุก map นะครับได้100%เนาะพวกเนี้ยมันจะได้การ์ดด้วย พวกนี้ก็คือจะได้ของรางวัลก็คือค่อนข้างดี ถ้าใครมีเวลาว่างก็ทำได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ต้องไปทำทุกวันเลยมั้ง ก็คือการจีบ NPC เนาะจีบ NPC ก็คือ Lamport นี้ Lamport ก็คือเนี่ย มันจะบอกว่า NPC ตัวไหนให้อะไรให้ reputation เท่าไหร่ คือเราสามารถเล่นเพลงได้เพลงหนึ่งหรือ 2 เพลงนะแล้วแต่ NPC หรือว่าทำ emote ให้ก็คือแบบมันท่าทางเนี่ย1ถึง2ท่าทางให้ NPC ตัวนั้นได้ และ NPC พวกนั้นอ่ะจะหลงรักเรามากขึ้น จะเป็นเพื่อนกับเรามากขึ้น พอมันหลงรักเรา มันก็จะให้ของเรา ก็คือจะเป็นการ์ด จะเป็นเงิน จะเป็น rune อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็น stat ก็ได้ คือแนะนำให้ทำไปจากเมืองแรก ๆก่อน เนี่ยพวกเนี้ยเพราะเมืองแรกๆอ่ะจีบง่ายกว่า แล้วก็พวกของอ่ะจะดีพอๆกันกับเมืองหลังๆ แต่ผมแนะนำว่าให้ทำเมืองแรก ๆ ไปก่อนเนี่ย เพราะมันจีบง่าย ปุ๊บ นี่เนี่ยของรางวัลก็จะมีบวก stat อะไรเงี้ย แล้วอ๋อแล้วเมืองหลังๆอ่ะเวลาที่เราจีบอ่ะมันต้องใช้ stat เยอะกว่าด้วย อย่างเช่นเนี่ย stat 90 charm 90ถูกไหมคือแรกๆ เราจะไม่ค่อยมี stat พอ เราเลยต้องไปทำเมืองแรกๆก่อนให้ stat มันพอไปจีบเมืองหลังๆได้ แล้วก็ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีแค่ มีอีกอันนึงที่ค่อนข้างสำคัญที่ทำทุกวัน แต่ว่าเวลาอาจจะไม่เหมาะคนไทยก็คือตัวไอ้ quest เรือเนาะ ก็คือ quest เรือเนี่ยจะทำตอนตีหนึ่งตีสามตีห้าที่ผมพูดไปแล้ว ก็มันจะมีบอกจุดจุดหนึ่งใน map เมืองนึงอย่างเงี้ย ว่าหรืออาจจะเป็น2เมืองนะ ว่าเนี่ยให้ไปทำแล้วก็เป็น quest เรือ4อันเดี๋ยวผมมีคลิปลงให้ดูว่า quest เรือมันทำยังไงเนาะ แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ Pirate Coin แล้วก็เหรียญหรือเหรียญอันอื่นที่นอกจาก Pirate Coin นั่นแหละก็เอามาสามารถเอาไปแลก Pirate Coin ไปซื้อของได้ครับ ก็คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือว่ามีอะไรก็ติดตามผมได้ใน Twitch นะครับ Twitch ผมใช้ชื่อนี้เลย Pakkadoey เนี่ย ชื่อเหมือนในเกมเลยครับ เดี๋ยวจะมี gameplay มากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปมากขึ้นนะครับ ก็ฝากทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ครับ สวัสดีครับ